สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ วันนี้เรามา คุยกันหรือมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของการเดินทางเข้าประเทศไทยในช่วงนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าหลายๆท่านรอคอยกฎกติกาที่ชัดเจนที่เปลี่ยนใหม่ในช่วงนี้นะคะ ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี้นะคะ มีการประชุมของสบคชุดใหญ่หรือศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดประจำประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีการแถลงข่าวออกมา ซึ่งพวกเราก็ได้รับฟังข่าวจากหลายๆสำนักนะคะ ซึ่ง เดี๋ยวคุณรตีสรุปสั้นๆง่ายๆนะคะว่า จากผลการประชุมที่เกี่ยวข้องกับพวกเราสำหรับคนที่จะเดินทางจากต่างประเทศเข้าประเทศไทยนะคะ คือ หนึ่ง เปิดให้ลงทะเบียน Test and Go อีกครั้งหนึ่งนะคะ รอบใหม่ เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปด้วยนะคะ อันที่สองนะคะ Test and Go ต้องมีการตรวจหาเชื้อโควิดแบบ RT-PCR สอง ครั้งนะคะ คือวันที่ หนึ่ง และวันที่ ห้า ที่เราเดินทางไปถึงประเทศไทยนะคะ และอันที่สาม ที่เกี่ยวข้องกับพวกเรานะคะ ก็คือ เปิดแซนด์บ็อกซ์เพิ่มนะคะ มีเพิ่มที่จังหวัดตราดที่เกาะช้างนะคะ แล้วก็มีเพิ่มที่ชลบุรีนะคะ มีเมืองพัทยา มีอำเภอเกาะสีชัง อำเภอบางละมุงนะคะ แล้วก็อำเภอสัตหีบ ซึ่งมีเฉพาะที่ตำบลนาจอมเทียน แล้วก็ตำบลบางสะเรนะคะ แต่ทีนี้ ส่วนอื่นๆนะคะ ส่วนอื่นๆก็ยังคงไว้คล้ายๆ คล้ายๆอันเดิมอันเก่านะคะ คุณรตีจะไม่ไปเอ่ยถึงตรงนั้น แต่ตอนนี้มีมียังสงสัยเลยว่าเมื่อไหร่เราจะเดินทางเข้าประเทศไทยได้ เมื่อไหร่เราจะได้เริ่มลงทะเบียนได้ อันนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จนะคะ Test and Go จะกลายพันธุ์เป็นชนิดอื่นไหมอะไรประมาณนี้หลายๆท่านรอคอยนะคะ ซึ่งคุณรตีก็รอคอยเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ความชัดเจนยังไม่มีนะคะ ซึ่งที่บอกว่าตรวจโควิดสองรอบนี้นะคะ คือวันที่หนึ่งและวันที่ห้าที่ไปถึง หลายท่านก็ยังสงสัยว่า แล้วโรงแรมเนี่ยต้องจองโรงแรมเดียวกันไหมวันที่หนึ่งกับวันที่ห้านะคะ หรือว่าต้องจองคนละโรงแรมนะคะ แต่ในที่แถลงข่าวออกมานี่คือวันที่หนึ่งและวันที่ห้าเราสามารถจองโรงแรมแตกต่างกันออกไปได้ นะคะ ซึ่ง ณตอนนี้ คุณรตีขอแนะนำว่าเรายังทำอะไรไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้นะคะเพราะว่าความชัดเจนยังไม่มีเราต้องรอประกาศราชกิจจานุเบกษาก่อนนะคะถึงจะทำอะไรต่างๆต่อไปได้นะคะ ถ้าเข้าไปดูในเว็บไซต์ที่ให้ลงทะเบียน Thailand Pass นะคะ ก็ยังไม่มีนะคะก็ยังไม่เปิดให้ลงทะเบียนสำหรับ Test and Go นะคะสงสัยระบบก็ต้องปรับใหม่ทั้งหมดนะคะจากที่เคยลงทะเบียนแค่หนึ่งวันแล้วก็โหลดใบจองโรงแรมอะไรประมาณนี้ตอนนี้จะต้องทำสองวันประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนยังไม่เรียบร้อยส่วนเรื่องโรงแรมนะคะคุณรตี สอบถามไปหลายโรงแรมนะคะเท่าที่ดูเนี่ยก็คือยังโรงแรมก็ยังไม่มีความชัดเจนนะคะโรงแรมก็บอกว่า ตอนนี้โรงแรมก็ยังประกาศยังทำอะไรยังไม่ได้นะคะเพราะว่าต้องรอประกาศราชกิจจานุเบกษา ประกาศเป็นทางการก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ที่เป็นข่าวเป็นข่าวออกมานี่คือยังไม่เป็นทางการนะคะอะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้นะคะเหมือนที่เราเคยเห็นมาตอนก่อนๆนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ใจเย็นๆรอประกาศราชกิจจานุเบกษาก่อนนะคะ เออแต่คุณรตีเข้าใจนะคะสำหรับท่านที่จองตั๋วเครื่องบินไว้แล้วแล้วก็จองโรงแรมแบบ เอ คิว ไว้แล้วหรือจองแซนด์บ็อกซ์ไว้แล้วพอได้ยินข่าวนี้แล้วก็อยาก อยากเปลี่ยนนะคะ อยากเปลี่ยนจากกักตัวเจ็ดวันจากที่ไปอยู่แซนด์บ็อกซ์เจ็ดวันอย่างเนี้ยอยากเปลี่ยนมาอยู่โรงแรมหนึ่งวันวันที่หนึ่งกับวันที่ห้าโอเคก็ยังดีเป็นสองวันอะไรประมาณนี้นะคะถ้าเผอิญว่าเขามีกติกาออกมาว่าโรงแรมวันที่หนึ่งและวันที่ห้าเนี่ยเราอยู่คนละโรงแรมได้นะคะเกิดเผอิญว่าบ้านเราอยู่ สมมติว่าบ้านคุณรตีอยู่ที่สัตหีบนะคะคุณรตีอย่างเช่นวันที่หนึ่งคุณรตีก็เดินทางจากสนามบินไปกักตัวที่โรงแรมแห่งใดแห่งหนึ่งใกล้ๆสนามบินที่กรุงเทพแล้วก็เช้าออกมาก็กลับบ้านที่สัตหีบนะคะ เสร็จแล้วส่วนวันที่ห้าคุณรตีก็สาสามารถจองโรงแรมที่แถวสัตหีบแถวพัทยาที่เป็นโรงแรม SHA Extra Plus นะคะอันนี้ต้องเป็นชาบวกบวกบวกกันนะคะคือเป็น Extra ไม่ใช่ชาธรรมดาแล้วนะคะสำหรับ ที่จะไปกักตัววันที่หนึ่งและวันที่ห้านี่นะคะ เพราะฉะนั้นรอก่อนนะคะ คือความชัดเจนยังไม่มีนะคะ ส่วนท่านที่จองโรงแรมต่างๆไว้แล้ว เอ คิว นี่นะคะ หรือ Sandbox ถ้าอยากจะเปลี่ยนนะคะ ให้ให้ให้ทำความเข้าใจนะคะว่าการลงทะเบียน Thailand Pass สำหรับ Test and Go ในรอบใหม่นี้ เขาจะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นไม่ใช่เดินทางตั้งแต่วันที่หนึ่งนะคะ เป็นการเริ่มลงทะเบียนให้เข้าใจตรงนี้ให้ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะเลื่อนการเดินทาง แล้วเปลี่ยนมาลงทะเบียนใหม่แบบ Test and Go ที่กักตัววันที่หนึ่งและวันที่ห้าที่เดินทางไปถึงนี้นะคะ ท่านก็ต้องเลื่อนไปสักประมาณ ต้นต้นเดือนนะคะ คือประมาณ วันที่หกที่เจ็ดไปละค่ะ ถึงจะลงทะเบียนทันนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าถ้าเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไปเนี่ย จะมีระบบอะไรขัดข้องไหม เราจะลงทะเบียนทันไหมนะคะ เพราะฉะนั้นความชัดเจนต่างๆ ณ วันนี้ยังไม่มีสำหรับ Test and Go รุ่นใหม่ <laughs> หน้าตาใหม่โฉมใหม่ เรายังมองไม่เห็นภาพนะคะว่าจะออกมาแบบไหน รอประกาศราชกิจจานุเบกษาก่อนนะคะ รอประกาศที่เป็นทางการให้ชัดเจนก่อน แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะทำยังไง คุณรตีหวังว่าพวกเราจะได้ความชัดเจน ได้การประกาศอย่างเป็นทางการภายในเร็ววันนี้ หรือภายในพรุ่งนี้มะรืนนี้นะคะ รอกันไปก่อนค่ะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ คุณรตีก็รอเช่นกันค่ะนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ ถ้ามีความชัดเจนคุณรตีจะมาแจ้งข่าวทันทีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ